อะไรจ๊ะนางเอ้ยเขาชวนเรามาอยู่ในวังแล้วลูก เจ้าก็รู้ไม่ใช่หรอว่าเราเป็นพระคู่มั่นของเจ้าพี่พรหมทัตมาก่อน เราขอยืนข้างเจ้าพี่แทนเจ้าได้ไหม
ต่อไปก็ถึงเวลาของแม่แล้วสินะ
เพคะ
น้องมริกา กินดีๆสิ เดี๋ยวพานก็ตีหัวพี่หรอก
ขอประทานอภัยนะเพคะ
ลองซ้อมใหม่นะ ระวังพานตีหัวพี่อีกนะ
ที่เจ้ายังยอมรับความจริงไม่ได้อีกเหรอ
เราจะให้เรายอมง่ายๆได้ยังไง ในเมื่อเรารักเจ้าพี่พรหมทัตมาตั้งนานแล้ว อยู่ดีๆก็มีใครที่ไหนก็ไม่รู้มาแย่งไป
เราไม่เคยบอกว่าเราเกลียดเจ้า มัลลิกา
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตาย ในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง